สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจเราจะไปซื้อชุดนักเรียนให้ให้มัมมี่นะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไง
แต่เรายังไม่บอกนะว่า
อืม
เป็นของโรงเรียนอะไรสถาบันอะไร
ใช่ เดี๋ยวรอดูกันตอนนี้เรากำลังออกรถนะครับทุกคน ไป ตอนนี้เราอยู่แถวโรงเรียนแล้วนะครับทุกคน
รถติดมากเพราะเด็กเพิ่งเลิกเรียนเนี่ยเวลาเด็กเลิกเรียนเลยบ่ายสาม
เอ้ยที่บ่ายสามหรอ
เออ
มาอัปเดตกันนิดนึง เมื่อกี้เราซื้อของมาเสร็จแล้ว
ทั้งหมดทาง
เราหมดตังค์แล้วเราไม่มีตังค์เลยเราต้องไปโรงเรียนต่อเพราะว่าเขาสงวนสิทธิ์ให้เด็กนักเรียนโรงเรียนอ่ะแล้วก็ต้องไปโรงเรียนกันต่อเราได้ของมาครบแล้ว
มา เร็วๆวิ่ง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 
เมื่อกี้ก็แอบวุ่นวายเพราะว่าเราไม่รู้ไซส์รองเท้า
ใช่เขาให้เราไปแบบปะ มึง
มึง ตอนนี้คือประเด็นอยู่ที่ว่า ตอนนี้เวลากี่โมงพี่ บ่ายสามโมงยี่สิบสามนาที ซึ่งสหกรณ์โรงเรียนอ่ะเราไม่รู้ว่า
จะปิดแล้ว
เราไม่รู้ว่าปิดกี่โมง แต่ถ้าตามปกติน่าจะปิดสี่โมงครับ ตอนนี้เวลาอีกไม่มากเราต้องรีบไป ไปดู
ดีนะที่ออกมาเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่เกี้ถ่ายพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ทัน และประเด็นคือ เราไม่รู้ว่าสหกรณ์ปิดกี่โมง
ใช่ แล้วเราก็จะเห็นไหมทุกคนว่าเรากำลังจะโดนรถชนแล้ว
อืม
แล้วเรารีบ
มึงเรามีคอนเทนต์ตลอดเวลาเลยอะ
ก็คือเรารีบ
แล้วเราก็ไม่ได้เอามาทุกคนแล้วกล้องเนี่ยเราไม่ได้เอามาขาตั้งเราจะเมื่อยมากเพราะฉะนั้น แล้วคือกว่าเราจะหาว่าพี่อะอยู่ที่ไหน ในโรงเรียนที่ใหญ่ขนาดนั้นอะใช้เวลากี่ชั่วโมง ทุกคนต้องเป็นกำลังใจนะโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์
กด กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยจริงๆจองโฮ
แล้วคือจะบอกให้ว่าคนที่ตัดพี่พี่ฝากตัดหน่อยเนาะเกลียดตัด <laughs> ประเด็นอยู่ที่ว่า
จะไปทันไหมอีโม
ใช่รถก็เยอะอยู่แถวเนี้ย
ตะกี้คือฟ้าไปเลยนะจ๊ะ
อืม เฮ้ยแต่ที่เขาก็บริการดีอยู่นะ
เนาะ
อืมเขาแบบบอกหมดเลยเนาะหรือว่าเขาเขาเขาก็รู้อยู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยโรงเรียนเนี้ยใส่ยูนิฟอร์มยูนิฟอร์มยูนิฟอร์ม
เขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาขายหลายหลายโรงเรียนไง
อืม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  อ่ะ
มึงแต่เขาบอกว่ารองเท้าเอามาเปลี่ยนได้
อืม
แต่ประเด็นคือกูลืมถามเขาว่าพรุ่งเนี้ยร้านเปิดไหม แล้วเปิดกี่โมง ด้วยความที่กูก็รีบ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันที่โรงเรียนนะทุกคนไป ตอนนี้นะครับเป็นเวลากี่โมงแล้วบ่ายสามยี่สิบแปดเราจะมาดูกันว่า
แล้วมึงกูมองไม่เห็นสัญญาณไฟว่ะ
พันหน้านั่น
อุ๊ย
<laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับ แต่ว่า
เราจะเข้าไปไม่ได้
เพราะว่าเราติดไฟแดง
โอ้
อ่ะ มา
ใช่จริงๆด้วย
เออว่ะ
นี่ใส่แมสมาเข้ามา
เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ไหม
เอาหัวเข็มขัดแล้วก็ป้ายของผู้หญิงมัธยมปลาย
อ่า โอเคโอเค นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามเป็นบ่ายสามสี่สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศนะจ๊ะ หมดภารกิจวันนี้ แต่ว่า เฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังอ๋อไม่ใช่ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราซื้อของให้มัมมี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อของให้ตัวเอง ตอนนี้นะครับเราจะกลับออฟฟิศ แต่ว่าเราอะหิว
น้ำมาก
อืม หิวน้ำ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีร้านไหนเปิดเลย เราก็เศร้า คอก็แห้ง ถ่าย อันนี้ก็ต้องถ่าย เพราะว่า
ใช
เราต้องพูด
่
เราต้องเอาลงคลิป เพราะตอนนี้มันหมดคลิปไม่มีสต็อกแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราอยู่แถวหอ
เรามาโผล่กันอยู่ที่แถวเด็กออนนะคะ
ตอนนี้สี่โมงยี่สิบหกนะครับ เราจะกลับออฟฟิศกันแล้ว ตอนนี้เราทำภารกิจเสร็จแล้ว นั่นก็คือไปซื้อ
ใช่
ชุดให้มัมมี่ แล้วก็ซื้อชุดให้เราเอง ทุกคนเราขอฝากช่องพี่แก้วหน่อยนะ ชื่อช่องนี่สลัด
สารา
ไปตามได้ไปตามได้ เขาอัพคลิปเกือบทุกวันใช่ไหม
เกือบทุกวันแต่ว่าไม่ทุกวันนะคะ
เออ
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
อ่า
ติดตามทุกคอนเทนต์ของเรานะคะ
โอเค วันนี้เราก็ไปก่อนนะครับ ทุกคนไว้เจอคอนเทนต์หน้า บ๊ายบาย